สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมายไปรษณีย์บางเลน คืนนี้จะมาลอง Midnight Fishing ดูนะครับ อยู่ดึกๆหน่อย
เอาดิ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 เอาเลย
น้อย มาดูตัวอะไร น่าจะมีไซส์โอ้ยมาโชว์หน่อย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  โอ้กำลัง ได้แล้วครับไม้แรกกำมังตัวใหญ่ครับ
ไม่ตั้งสายนะ
โอ้ต้องเยอะขนาดนั้นมั้ง พอแล้วบอล ได้แล้วครับตัวที่สองสายยู
เข้ากองไฟ
ย่างเลยย่างเลย สายยูครับสายยูไซส์ประมาณโลได้ครับเนี่ย Midnight ซอยไปรษณีย์ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม หลังจากได้สายยูไปแล้วก็ยังเงียบอยู่เลยครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเลยครับ รอชมกันต่อไปครับ ตัวที่3ครับสังกวาด กินตอนไหนก็ไม่รู้กระดิ่งกระดึงก็ไม่ดังนะครับ
จมน้ำตายเรียบร้อย
ปลาจมน้ำตายเลยครับ
โอ้
มาอีกตัวแล้วครับสังกวาดกินแบบไม่มีเสียงกระดิ่งเลย ไซส์ใหญ่ดูเหมือนกัน
ใส่ดีด้วย
ไซส์ใหญ่ดูเหมือนกันนะครับ กินเงียบเลยกระดงกระดิ่งไม่ดังเลย
มาแล้วปวดเลยนะ
โอ้ปวดสุดยอดเลยนะเนี่ย
ไว้วันนั้นอุตส่าห์
ปวดขึ้นรักแร้เลยนะ
ไปหยอดเหลียวอยู่แพเนาะ
เอาละครับมาแล้วตัวสู้สู้สู้ครับสู้
สวิงสวิง
วิง มีตัวไหมมีตัวไหมดูดิ
น่าจะมี
มีไซส์เปล่า โอ้สู้ด้วย ตอนนี้3 ทุ่มนะครับ ทีมงานสายหื่น
อุ้ย
อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีตัวไหมมีตัวไหม
มาแล้ว
มาแล้วอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเบาๆเบา
กระดิ่งร่วงแล้ว
กระดิ่งช่างมัน
ไม่ลดไม่ลด
เฮ้ย เอาตกน้ำไปเลยครับคนตักปลาตกน้ำไปแล้ว
ตักสวิงเลยตักสวิงเลย
ตะวันอย่าไปจับ มันจะมีเบ็ดเดี๋ยวสะบัดเข้ามือ ปล่อย ขึ้นมาเร็ว
ล่วงน้ำไป
อะไรล่วงน้ำ
โชว์ไป
อะ
จับคัน
จะใส่มันจับหน่อยจะเสกมัน
ดีสดี
พลาดเมื่อกี้ล่วง
เอาสวิงมาไปสวิงมา
คนตกปลาตักน้ำตกน้ำไปแล้ว มาดูผลงานกันหน่อย Midnight Fishing นะครับ ไปรษณีย์บางเลนโอ้โห ตั้งแต่ตกมานี่เพิ่งเห็นเนี่ยมีปลาดุกนะครับ โอ้ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์เป็นโลเลยปลาดุกเหลืองดุก โอ้โหมาได้ยังไงเนี่ย
ไปได้นะพี่
ระวังมือระวังมือระวังมือ เดี๋ยวขอครีมขอครีมหน่อยครับขอครีมหน่อยครับ
110 โล กระดูก ตกกลางคืนนี้
มองไม่เห็นใครเลย
มาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยว ตาก็ไม่ดี
เดี๋ยว ใส่แว่นก่อนคนปลด
อุ้ย
ใช้เป็นโล ระวังมือระวังมือระวังมือ
กว่า น่าจะกว่า
ระวังมือสะบัดเข้าเบ็ด ฉันว่าแกปลดนี่ก่อนดีกว่าว่า ฉันจับไปให้ มันไงระวังมือเห็นไหมบอกแล้วมันสะบัด เห็นไหม เนี่ย
ไม่ออก
มือไม่ได้หรอกที่เพื่อนผมโดนก็แบบนี้แหละ
พลาดล่องไปเฉย
สะบัด โอเคหลุดแล้ว ปลดเบ็ดต้องปลดปลานะครับต้องระวังเบ็ดสะบัดเข้ามือด้วยนะครับ
ตัวใส
เวลาปลาดิ้นนี่ฮะ
ตกเว้ย
ปลาดุกอุย ไม่น่าเชื่อไปรษณีย์บางเลน แม่น้ำท่าจีนจะมีปลาดุก ตกมาตั้งนานเพิ่งเจอเนี่ยปลาหนัง ปลาดุก โอเค
อากาศไปกัน
แบตเราใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
ใสดีเลย
สายสวยเลยเนี่ย ระวังนะวัน โอเคครับ สรุป ผลงาน ซอยไปรษณีย์นะครับปลาดุก1ตัว ครับ ปลาดุกไซส์ใหญ่1ตัว ปลาสายยู1ตัวนะครับอันนี้เทียบกับขวด เป๊ปซี่ แล้วก็สังกวาด2ตัวนะครับกระมังตัวหนึ่งตอนนี้4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผักเริ่มกวนและน้ำเริ่มแรงแล้วต้องกลับก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ